เรื่องของเศรษฐกิจโลกการค้าโลกนะครับต้องยอมรับว่าในช่วงปีที่ผ่านมาชะลอลงอย่างชัดเจนนะครับผลกระทบของโควิดที่เกิดขึ้นมาทำให้คนก็ไม่กล้าออกนอกบ้านกันแต่สิ่งที่น่าสังเกตก็คือเรื่องของการค้าออนไลน์นะครับช่วงต้นรายการเราเพิ่งพูดกันไปเองนะครับ9เดือน9ปรากฏว่ายอดค้าออนไลน์เติบโตขึ้นอย่างมากนะครับปีที่ผ่านมาสรุปรวบรวมกันมาแล้วเนี่ยโตถึงกว่า
ค่ะ
15-20% ทีเดียวนะฮะแล้วก็การค้าโลกเนี่ยหดตัว 9% เป็นทิศทางที่สวนทางกันดังนั้นจึงทำให้ EXIM Bank นะครับก็ได้ระบุแล้วก็ให้คำแนะนำนะครับว่าตอนนี้เองต้องมีการปรับตัวอย่างสูงเนื่องจากว่าโควิด -19 ทำให้การค้าโลกหดตัวสวนทางกับเรื่องของการค้าออนไลน์ที่เติบโตขึ้นมาแทนนั่นเองครับ ข้อมูลจากทาง EXIM Bank นะครับโดยดร.ดามสุคนธทรัพย์ประธานกรรมการบริหารธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยหรือ EXIM Bank ก็ได้เปิดงานสัมมนาออนไลน์ดิจิทัลพลิกโฉมการค้าโลกครับจัดโดย EXIM Bank ร่วมกับธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยหรือ SMED Bank ว่าการแพร่ระบาดของโควิด -19 ทำให้พฤติกรรมของผู้บริโภคในการดำเนินธุรกิจเปลี่ยนแปลงไปและใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพิ่มมากขึ้นนะครับส่งผลให้การค้าออนไลน์ทั้งภายในประเทศและระหว่างประเทศเติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดดดังนั้นผู้ประกอบการไทยโดยเฉพาะ SME ต้องใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเข้าถึงแล้วก็ตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้านดร.รักษ์วรกิจโภคาธรครับท่านกรรมการผู้จัดการ EXIM Bank นี่ก็เปิดเผยว่าในปี 63 เศรษฐกิจโลกและการค้าโลกต้องเผชิญวิกฤตโควิด -19 จนทำให้ GDP โลกหดตัวกว่า 3.2% ขณะที่การค้าสินค้าโลกหดตัว 9% ครับและการบริการของโลกนะฮะก็หดตัวกว่า 15% แต่ที่สวนทางกันก็คือการค้าออนไลน์หรือว่า e-commerce นี่แหละครับขยายตัวได้กว่า 20% จาก 3.4 ล้านล้านดอลลาร์ในปี 62 นะครับเพิ่มขึ้นมาเป็น 4.2 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 63 และเขาก็ยังคาดด้วยว่าจะมีมูลค่ากว่า 4.9 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 64 และเพิ่มขึ้นเป็น 7.4 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 68 ด้วยนั่นก็หมายความว่าเทคโนโลยีดิจิทัลนะครับจะมีส่วนช่วยพยุงหรือว่ารองรับเศรษฐกิจในช่วงขาลงและขณะเดียวกันในช่วงขาขึ้นก็เปรียบเสมือนสปริงบอร์ดนะครับเร่งให้ธุรกิจเติบโตได้แบบก้าวกระโดดดังนั้นผู้ประกอบการไทยโดยเฉพาะ SME ต้องเตรียมพร้อมที่จะเข้าถึงโอกาสทางธุรกิจในโลกการค้ายุคใหม่โดยขจัดความกลัวหรือว่าความไม่กล้าเสี่ยงออกไปขณะที่ EXIM Bank นะครับมีบริการสนับสนุนทางด้านเงินทุนประกันการส่งออกและระบบดิจิทัลรองรับผู้ประกอบการไทยครับ
แน่นอนนะคะว่าคุณผู้ชมเองนะคะที่เป็นผู้ประกอบการนะคะสามารถขยับขยายช่องทางการจำหน่ายสินค้าหรือว่าขายสินค้าเนี่ยแหละไม่ต้องยึดติดกับหน้าร้านเดิมๆนะคะหรือแม้กระทั่งไม่ต้องยึดติดว่าเราผลิตในประเทศไทยจะขายเฉพาะในประเทศนะคะท่านสามารถส่งออกไปยังต่างประเทศไปหาตลาดที่มีศักยภาพถ้าหากว่าใครเนี่ยนะคะอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมเรียนรู้ศึกษาไม่ใช่เพียงแค่เงินทุนเท่านั้นนะคะยังสนับสนุนในเรื่องของการพัฒนากลยุทธ์ให้กับ SME หรือว่าผู้ประกอบการด้วยติดต่อกันไปได้ค่ะที่
ครับ
EXIM Bank นะคะ